ค่ะคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูตรงช่วงคอกันนะคะ ตรงช่วงคอเนี่ยเหมียวจะถักทั้งหมด2แถวนะคะ ตรงช่วงคอเพราะว่าเรากะคอของเราเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้มันกว้างเกินไปนี่เรากำหนดในการทำแต่แรกๆที่อธิบายฟังแล้วเนาะตรงช่วงคอเหมียวได้ถักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะคะว่า ประมาณไหนนะคะ ช่วงคอเนี่ยเหมียวไม่ค่อยได้ซีเรียสหรอกค่ะ เราก็ถักแค่ x x หรือควักธรรมดาเท่านั้นนะคะ โดยการที่ถัก x นะคะ การถัก x แล้วก็ถักไปรอบๆคอ1แถว ก็คือเหมียวจะถักลงที่ทุกคนเห็นเป็นตัว V ใช่ไหมที่เป็นตัว V แบบนี้ค่ะ เหมียวจะถักแค่ลงที่หลักเฉยๆ อันนี้เราเริ่มที่ห่วงไหนก็ได้หมดนะคะ คือเราเริ่มที่หลักไหนก็ได้ เราก็ถัก x ที่เป็นหลักตรงนี้ค่ะ ถัก x 1หลัก แล้วก็ลงในช่องตรงเนี้ย1แล้วก็ลงในช่อง แล้วก็ลงที่หลักตรงเนี้ยอีก1ก็เป็น3แล้วตรงเนี้ยเราจะไม่ลงเหมียวจะข้าม แล้วเหมียวก็จะมาที่ v ที่2ถัก x ถัก x ถัก x แล้วก็ข้าม แล้วก็มา v ที่3นะคะ วนไปจนรอบแถว หรือใครมีวิธีถักไงก็ถักไปได้เลยนะคะ ส่วนที่เป็นตรงด้านข้างของมันนะคะ ตรงที่เป็นด้านข้างของมันเนี่ย เหมียวจะลงแค่ช่องละ3นี่ค่ะ มันจะเป็นช่อง เห็นไหมคะ มันจะมีเป็นช่อง เป็นช่องอยู่แล้ว เหมียวก็ใส่แค่ช่องละ3แล้วเหมียวก็ข้ามมาที่เป็นช่องของที่เป็น V นี่ค่ะ3 3 3อะไรประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ แล้วก็มาด้านหลัง ด้านหลังของเหมียวเนี่ยคอมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็น3หลัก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 แล้วก็จะมีโซ่1ขั้นใช่ไหมก็ถัก x แค่ที่เป็น3หลักพอ ที่เป็น3หลัก3หลักไอ้พวกนี้ไม่ต้องลงข้ามมันมาเลยค่ะ คอเรามันจะได้แคบๆเข้ามานะคะ จากนั้นจบแถวเราก็ทำการเชื่อมต่อ แล้วพอมาแถวที่2แถวที่2เราก็แค่ถักไปตามหลักของเขา แล้วเราก็ทำติ่ง เราจะทำติ่งที่หลักไหนก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะคะ เหมียวก็ทำติ่ง แล้วก็ถักมาอีกประมาณสัก 4x แล้วก็ทำติ่ง 4x ทำติ่ง ใครจะทำ 5x ทำติ่ง 6x ทำติ่งก็แล้วแต่เราได้เสมอได้หมดนะคะ ช่วงคอให้เรากำหนดเอานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเหมียวจะพามาถักเป็นช่วงแขน ตรงแขนของเหมียวจะถักเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เสื้อตัวนี้มันจะเป็นแบบเป็นระบายเปิดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบเปิดแบบนี้นะคะ ช่วงแขนนะคะ มันจะเป็นช่องละ 3x นะคะ 3x เนาะ หรือควักธรรมดา ไม่ใช่ 2x เมื่อกี้ดูผิด โอเค เริ่มที่ช่องไหนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นช่องสัญลักษณ์ตัว V แบบนี้นะคะ จิ้มไหมเข้าไปได้เลย ดึงไหมขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็ ล็อกไหมไป1ครั้งก็คือเป็น x ที่1นะคะในช่องนี้ 1x แล้วก็เข้าไปในช่องเดิมค่ะเป็น x ที่2แล้วก็ x ที่3ในช่องเดิม นะคะก็จะเป็นแบบนี้จากนั้น เราก็ไป นี่ค่ะช่องถัดไปแค่นี้เองก็ใส่3นะคะ1 2 3นี่ค่ะ 3x หรือข้อธรรมดาช่องถัดไปก็3ค่ะ1 2 3เนี่ยค่ะแค่นี้ นะคะพอเราเจอที่มันเป็นหลักแบบนี้ค่ะก็เข้าไปในช่องหลักของเขาอะนะคะ นี่ค่ะเข้าไปในช่องหลัก1 2นะคะ3ถ้า3น่ะเราจะลงช่องเดิมก็ได้หรือจะลงตรงนี้ก็ได้ได้หมดนะคะ แต่เดี๋ยวจะลงตรงช่องนี้ ตรงช่องนี้ค่ะใกล้ๆกันเนี่ย นะคะมันจะได้ติดกันเนาะก็เท่ากับว่าได้ 3x แล้วก็จากนั้นก็เป็นช่องถัดไปก็1 2 3แค่นี้ค่ะนะคะช่องละ 3x นะคะ ช่องละ 3x นี่ค่ะพอเราเจอหลักก็เหมือนเดิม เข้าไปที่เป็นหลักเดียวค่ะ1 2แล้วก็อันที่3ใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงเนี้ยที่เป็นหัวหัวตรงเนี้ย นะคะ 3x นะคะมันจะได้ดูแบบ balance กันเนาะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ1 2 3นะคะแล้วก็เจอหลักก็ใส่2แล้วก็ใส่ตรงหัวเขาตรงเนี้ยประมาณนี่ค่ะ1เห็นไหมคะที่เราถักมามันก็จะ แบบเรียบๆตรงนี้นะคะมันก็จะง่ายในการทำลายถัดไปนะคะ ค่ะถักวนมาเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะเราก็ถักมาจนถึงใต้รักแร้นะคะตรงวงแขน นะคะตรงวงแขนเดี๋ยวมาดูวิธีถักนะคะ ก็ถักกะๆไปแหละค่ะทุกคนให้มันแค่มันเท่ากันกับฝั่งด้านโน้น นะคะเดี๋ยวเหมียวลง x ตรงนี้ก่อนนะคะตรงที่เป็นช่องนี้3 2ค่ะ 3x เสร็จ นะคะตรงนี้จะเป็นใต้รักแร้เลยนะคะ จุดเริ่มต้นเราจะอยู่ที่ตรงนี้ นะคะใต้รักแร้เนี่ยก็ลงไปตามช่องของเขานะคะมันจะมีอันนี้ไม่ได้ลงค่ะเราก็ข้ามมาตรงนี้เลย อันนี้หลักนี้ไม่ได้ลงนะคะเดี๋ยวจะข้ามมาตรงนี้เลย 1x แล้วก็จะมีตรงช่องเนี้ยค่ะ นะคะอันนี้ก็ลงไป1เพราะมันเป็นแค่ขั้นด้วย1หลักใช่ไหมขั้นโซ่1แล้วก็ใส่แค่ 1x แล้วนี้มันมีทั้งหมด3หลักก็ใส่ไป 3x นะคะ x ที่1 x ที่2 x ที่3นะคะก็แค่นี้ แล้วถึงตรงนี้ค่ะแล้วก็ลงในช่องนี้ด้วย ที่มันว่างๆอยู่ลงเป็น 1x นะคะ ถึงตรงนี้นะคะก็ลงเป็น1เหมือนกัน เพราะมีอยู่1หลักเมย์ก็จะลงไป1ถัก x แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็ทำการเชื่อมต่อที่จุดเริ่มต้นถัก C เลื่อนห่วงมาเลยนะคะ นะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ นะคะ จากนั้นก็จะถัก เหมือนเดิมนะคะ ถักลายเหมือนเดิม ดูก่อนว่าเหมียวเริ่มจากตรงไหน ถัก V แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะมองไม่ค่อยเห็น ลง x ที่4ก็ไม่มีอะไรนะคะง่ายๆเราจะถักเหมือนเดิมอะค่ะแล้วก็ขึ้นเป็น V ขึ้นเป็น V ก็คือโซ่4 1 2 3 4ถักเหมือนตัวเสื้อแหละค่ะแล้วก็ลงที่ช่องเดิม ขั้นด้วยโซ่1แล้วเราก็นับนะคะ1 2 3แล้วก็ไปช่องที่4ถักเป็น V ค่ะ1หลักโซ่1แล้วก็1หลัก ขั้นด้วยโซ่1นี่ค่ะได้2ลายถักเหมือนตัวเสื้อเลยนะคะทุกคนเพียงแค่ว่านับ1 2 3แล้วก็ลงช่องที่4ถัก V ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็นับ1 2 3 4ลงช่องที่4 1 2เดี๋ยวนะคะ1 2 3 4ช่องนี้ลงช่องที่4ถัก V นี่ค่ะ1 2 3 4แล้วก็ขึ้น V แค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะถักเหมือนที่เราถักเสื้อละค่ะ นะคะถักวนไปค่ะ ค่ะเมื่อเราถักมาจนถึงจบแถวตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเหลือ1 2 3 4 5นะคะอันนี้เหมียวจะข้ามมาเลยนะแต่ว่า เหมียวจะเปลี่ยนที่ลงใหม่ นะคะเหมียวจะข้ามหรือใครจะลงอีกรอบนึงก็ได้นะคะแล้วแต่มันเกินมา5ที่จริงก็ไม่ต้องลงเนาะข้ามมาเลยเหมียวจะให้มันอยู่ตรงกลางที่สุด ถัก V นะคะแล้วก็โซ่1ขั้น แล้วก็ข้ามมา เลื่อนห่วงตรงโซ่3นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เหมียวจะได้ให้มันเท่ากับฝั่งโน้นเท่ากับว่าเหมียวได้ลายทั้งหมด32ลายเท่ากับด้านนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักเหมือนลายเสื้อไปเลย เลื่อนห่วงเข้ามาแล้วก็ขึ้น V 1 2 3 4 โซ่ 4 แล้วก็ลงไป1หลัก โซ่1 แล้วก็ไป V ตัวที่2 โซ่1 1หลัก โซ่1 ไป V ตัวที่3 แล้วก็ไป V ตัวที่4นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ถักความยาวไปได้แบบที่เราต้องการ มันจะลายเหมือนตัวเสื้อเลย นะคะ ตรงนี้เหมียวไม่แน่ใจเหมียวถักมาทั้งหมดกี่ลาย เดี๋ยวนับให้ดูก่อน นะคะ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18เหมียวถักมาทั้งหมด 18 แถวนะคะ ใครจะถักมากกว่านั้นได้หมด พอถักมา แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำเป็นระบายเป็นชั้นๆแบบนี้กันนะคะ เดี๋ยวถักความยาวไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เหมียวก็ได้ถักมาทั้งหมด 18แถวนะคะ เดี๋ยวขอนับอีกทีหนึ่ง 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 โอเค ทั้งหมด 18 แถวนะคะ คือทำไมถึงต้อง 18 แถว คือของเหมียวจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือเหมียวจะทำทั้งหมด 3 ชั้น แบบนี้นะคะ ชั้นที่ 1 หลังจากที่ถักครบ 18 แถวแล้วเหมียวจะถักลายพัดยาวไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ ทีนี้เหมียวจะทำแบบนี้นะคะ พอได้ 18 แถว 18 แถว แล้วเหมียวจะนับแบบนะคะ เหมียวจะนับ 1 2 3 4 5 6 แล้วเราจะขึ้นลายนี้นะคะ จากนั้นก็นับมาอีก 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ขึ้นลายนี้ และเหมียวจะให้มันเหลืออยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ รู้สึกจะเหลือตรงนี้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 เหมือนกัน ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเหมียวขอดูก่อนนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คงไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่า ต้องการที่จะให้มันเหลือส่วนนี้ด้วย เพราะว่า ถ้าจะถักตรงนี้เป็นลายพับลายพัดขึ้นมาอีกเหมียวรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปสำหรับส่วนตัวนะคะ แต่แล้วแต่ชอบเนาะ จากนั้นนะคะเหมียวถักทั้งหมด 18 แถว ใครถักกี่แถวก็คำนวณเองนะคะ ในส่วนของตรงเนี้ย เราไม่จำเป็นที่ต้องถักตามคนถักก็ได้ ใครที่อยากให้ลายมันเขาเรียกว่าอะไรให้มันถี่เขาเรียกว่าลายถี่ใช่ไหมให้มันถี่กว่านี้อาจจะเหลือสัก4แถวอย่างเงี้ยลายมันก็จะย่นเข้ามาประมาณนี้นึกออกไหมคะมันก็จะประมาณนี้แต่ของเหมียวเนี่ยก็กลางๆนะคะ ไม่ถึงกับแบบว่าห่างเกินไปหรือว่าถี่เกินไปนะคะโอเคเหมียวก็ถักทั้งหมด18แถวนะคะ แล้วก็พอครบ18แถวตรงนี้นะคะ เราจะมาถักเป็นลายพัดกัน มันก็จะคล้ายๆกับที่เป็นชายเสื้อนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน โอเค จากนั้นก็ให้เราเลื่อนห่วงให้มาอยู่ในช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงลาย V ของเหมียวจะจบที่เป็นลาย V นะคะทุกคน เพราะเวลาเราทำ โซ่5แล้วก็ X มันจะได้ทำง่ายๆนี่ค่ะเหมียวจะจบตรงที่เป็นลาย V แบบนี้นะคะ18แถว จากนั้นก็ใส่โซ่5ค่ะ2 3 4 5แล้วก็ X ไปตามลายตาม V ของเขาได้เลยนะคะ ได้กี่ลายนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะมันอาจจะไม่ลงตัวนะคะเดี๋ยวเราค่อยไป make เอาเนาะว่าทำยังไงแล้วก็1 2 3 4 5โซ่5แล้วก็ X ไปตามลายของเขาเนี่ยค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ X ไปตามลายของเขาค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ X ไปตามลายของเขาค่ะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นห่วงแบบนี้ค่ะทุกคน เป็น1ห่วง2ห่วง3ห่วง4ห่วงไปตามลายของเขาแบบนี้เลยนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ X ไปที่ลายนะคะจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนสามารถถักวนได้จนจบแถวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะลงตัวไหมมันจะต้องหาร5แล้วลงตัวนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะตรงช่วง ที่ถักลายนี้นะคะที่เราถักโซ่5แล้วก็ X มาเรื่อยๆของเหมียวจะได้ทั้งหมด32ห่วงซึ่งหาร5แล้วมันไม่ลงตัวนะคะมันเศษ2เพราะฉะนั้นเหมียวจะตัด2ห่วงทิ้งไปจะให้เหลือแค่30หาร5เหมียวจะได้ทั้งหมด6ลายนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะคะ อันนี้30ตรงนี้ก็จะเป็นเหมียวก็จะรื้อออก นะคะรื้อออกแล้วก็ อันนี้เป็น28 28 27 26เหมือนนะคะ26 25เดี๋ยวขอนับอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเหมียวจะขอรื้อเยอะๆเลยเดี๋ยวนับอีกทีหนึ่งว่า ตอนนี้กี่ห่วง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 5 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25โอเค เหมียวรื้อออกมานะคะจนเหลือ25ห่วงแล้วก็เหมียวจะทำอีก5ห่วงที่เหลือก็คือ ให้เรากะว่าจะลงตรงไหนแต่ว่าให้ได้5ห่วงนะคะ เพิ่มไปอีกเนาะ2 2 3 4 5ปกติเราก็จะลงตรงนี้ใช่ไหมคะเหมียวก็อาจจะไม่ลงก็อาจจะข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงที่26 1 2 3 4 5 26 ห่วงที่27ก็จะลงตรงนี้ กะกะไปเอานะคะ27 1 2 3 4 5ห่วงที่27แล้วก็ ห่วงที่28 28แล้วก็1 2 3 4 5อันนี้คือห่วงที่29ห่วงที่29เหมียวก็จะลงตรงนี้เลยนะคะ29แล้วทีนี้ห่วงที่30เนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นตรงนี้ ห่วงที่30เหมียวก็จะโซ่1โซ่2พันหัวเข็มลงไปที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ได้เลยค่ะถักเป็น F ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะก็จะได้พอดีแบบนี้ช่วงนี้อาจจะแบบห่างๆนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรค่ะขอให้มันหาร5ลงตัวเหมียวก็ได้ทั้งหมด30ห่วง หาร5ลงตัวจะได้6ลายนะคะโอเคต่อไปแล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะโซ่5ค่ะ2 3 4 5นะคะแล้วก็ x ไปตามห่วงเราจะถัก2แถวนะคะเมื่อกี้เราได้1แถวแล้วนี่คือแถวที่2 1 2 3 4 5แล้วเราก็ x ไปตามห่วง นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ x ไปตามห่วง นะคะ จากนั้นนะคะก็สามารถที่จะถักโซ่5วนไปจนจบแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะแล้วก็มาจบแถวที่2นะคะของแขนเสื้อนะคะ จบแถวก็เหมือนเดิมค่ะโซ่2พันหัวเข็มตรงนี้คือตรงที่จุดเริ่มต้นนะคะ ถัก F ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักเป็น F ขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักลายพัดเหมือนที่เราถักตรงเสื้อนะคะตรงชายเสื้อเหมียวจะใช้เป็น8หลักนะคะ อันนี้เป็น8หลัก1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ x ไปที่ห่วง นะคะโซ่5ค่ะ3 4 5แล้วก็ x ไปที่ห่วง โซ่5 2 3 4 5 x ไปที่ห่วง ถักโซ่5 3 4 5แล้วก็ x ไปที่ห่วง มันก็จะได้ทั้งหมด8หลักแล้วก็1 2 3 3ห่วงแล้วต่อไป เราก็ถักเป็นลายพัดลายที่2ขึ้นมาก็คือจะทำเหมือน ที่เป็นตรงชายเสื้อเลยนะคะแบบนี้เลย นะคะเราสามารถถักไปได้เลยนะคะเหมือนชายเสื้อเลย แบบนี้นะคะถักให้มันเสร็จเหมือนชายเสื้อให้มาดูคลิปตรงชายเสื้อก็ได้แล้วจากนั้นนะคะพอถักเสร็จต่อไปเดี๋ยวเหมือนจะพาถักที่เป็นชั้นๆนะคะว่ามันมีวิธีถักยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราถักลายพัดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเหมียวก็ได้ทำการถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะขึ้น ลายที่2ก็คือลายพัดตัวนี้นะคะ ทีนี้เหมียวจะนับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็นับขึ้นมาเนี่ยค่ะ นะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะ นี่คือ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะ จิ้มตรงนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะ 1 2 3 4 5 6แล้วก็จิ้มตรงนี้ จิ้มตรงแถวที่6นะคะ ตรงแถวที่6นะคะ นี่ค่ะ ให้นับขึ้นมา ใครจะ แถวที่4 5 6ได้หมดนะคะ แล้วแต่เราเนาะ เหมียวจะอยู่ที่แถวที่6นะคะ 1 2 3 4 5 6นี่คือแถวที่6แถวที่6แล้วก็ตรงช่องตรงนี้เลยนะคะ ตรงช่องตรงนี้เลยนะ แล้วก็ เอาไหมเข้ามาค่ะ เราจะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ ขึ้นโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 อันนี้นะคะ คือตอนแรกอะที่เราถักตรงเนี้ยที่มันไม่ลงตัวใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหมของเหมียวจะไม่ลงตัวมันจะเกินมา2นะคะ มันจะเกินมา2เพราะฉะนั้น เหมียวจะถักตัวเนี้ยค่ะ อาจจะถักสลับไปมาคือทำไงก็ได้ให้มันได้เท่ากับ ล็อตแรกอะลายแรกที่เราถักก็คือ30ห่วงนะคะ ใช้หลักการ เหมือนครั้งแรกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเหมียวถักอันนี้ไปทุกอันทุกช่องแบบเนี้ยยังไงก็ต้องเกินมา2เพราะฉะนั้นเหมียวก็จะค่อยๆทำไปนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นให้เราบีบขึ้นมาแบบนี้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแถวของมัน นี่คือแถวนี้นะคะ เนี่ยตรงห่วงเนี้ย แล้วก็ง่ายๆคือให้เราบีบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ บีบขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เราจะเห็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาถักให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ ก็ไปตามช่องตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ อันนี้คือห่วงที่2มันจะนับไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องถักให้ได้ทั้งหมด30ห่วง ห่วงที่2 1 2 3 4 5อ้าว แล้วก็เป็นห่วงที่2นะคะ นี่คือได้2ห่วงนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ไปห่วงที่3 1 2 3 4 5ดูให้ดีนะคะอย่าไปถักที่แถวอื่นนะ เราค่อยๆบีบไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ห่วงที่4 1 2 3 4 5นะคะ ห่วงที่5นะคะ มันก็จะเป็นห่วงแบบนี้ 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ 1 2 3 4 5นะคะ เดี๋ยวจะถักไปสัก10ห่วงก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป กะกะเอานะคะ เพราะว่าของเหมียวมันเกินมา2อะเนาะ 1 2 3 4 5ตอนนี้ได้กี่ห่วงเดี๋ยวนับไปเลยแล้วกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7อันนี้8 8 1 2 3 4 5 9 1 2 3 4 5 10ได้10ห่วง เดี๋ยวต่อไปนะคะก็อาจจะกะกะเอา1 2 3 4 5ได้10ห่วง ปกติเราก็จะลงในช่องแบบนี้นะคะอาจจะไม่ต้องลงอาจจะเลยมาหน่อยก็ได้นะคะเลยมานิดนึงอะไรประมาณนี้ นะคะเมลก็จะเลยมาหน่อยนึง นะ เป็นห่วงที่11เนาะ1 2 3 4 5จากนั้นก็ ลงปกติเป็นห่วงที่12อะไรเงี้ย1 2 3 4 5ลงปกติเป็นห่วงที่13อะไรประมาณนี้นะคะ1 2 3 4 5คือทำยังไงก็ได้ให้เราได้จำนวนที่ให้มันได้เท่ากับ ลายแรกที่เราทำนะคะจากนั้น ก็คือที่ถักให้ดูเยอะๆเพราะว่ามีโอกาสให้ดูอะค่ะว่าแบบเราอาจจะไม่จำเป็นต้องลง เป๊ะๆอาจจะกะกะเอานะคะจนไปถึงท้ายๆนะคะค่อยๆนับไปแล้วก็ให้มันได้จำนวนที่มันเท่ากับลายแรกที่เราทำนะคะ ค่ะเราก็จะมาจบแถวนี้นะคะของเหมียวก็จะเป็น ช่องที่30นะคะพันหัวเข็มโซ่2พันหัวเข็มแล้วลงตรงจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้น ถักเป็น F ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวขอลงใหม่นะคะ ถักเป็น F ขึ้นมานะคะ ก็นับดูอีกทีนึงนะคะให้มันได้ ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วก็หาร5ให้มันลงตัวก็คือให้มันเท่ากับ ลายแรกนั่นแหละค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะโซ่5เพราะเราจะถัก ให้ได้ทั้งหมด2แถวนะคะ ไอ้ที่เป็นโซ่5เราจะถักให้มันได้ทั้งหมด2แถว นะคะ โอเคเดี๋ยวเหมียวขออธิบายให้ฟังแล้วกันนะคะเหมียวไม่ขอถักแล้วเพราะว่ามันก็เป็นแค่ลายเดิมๆนะคะนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในแถวชั้นที่2เนี่ยชั้นแรกเหมียวจะใช้ทั้งหมด8หลักชั้นที่2เหมียวจะใช้แค่7หลักเท่านั้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าเนาะเหมียวใช้ทั้งหมดแค่7หลักเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าใช้8หลักมันจะบานออกนะคะแต่ก็แล้วแต่ชอบนั่นแหละนะคะ คือตรงเนี้ยตรงปลายมันตรงนี้เหมียวใช้8หลักแล้วพอมาลายที่2เหมียวใช้7หลักลายที่3เหมียวก็ใช้7หลัก ถักหลักการเดียวกันที่เหมียวทำให้ดูตรงนี้เลยนะคะทุกคนที่ทำให้ดูตรงนี้เลยเราถักชั้นแรกเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยก็ เชื่อมต่อตัดไหมได้เลยนะคะแล้วก็นับขึ้นมา1 2 3 4 5 6ก็คือแถวที่6แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิม เหมือนกันเลย แล้วก็จะได้ชั้นที่3นะคะ ที่จริงเหมียวจะทำแค่นี้พอเหมียวจะไม่มีชั้นที่4นะคะ เพราะว่าเหมียวอยากให้มันเห็นลายตรงนี้ ให้มันเหมือนกับตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเรามาดูตรงชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อเหมียวใช้หลักการเดียวกัน แต่ว่า ตรงชายเสื้อตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ ตอนแรกอะที่เหมียวถักไปตั้งแต่ตอนแรกๆอะถ้าใครดูนะคะ เหมียวจะถัก ตอนแรกเหมียวจะถักเป็นเนี่ยค่ะ2ลายตรงนี้ก่อน ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นระบายเป็นชั้นนะคะ มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยที่เหมียวถักเนี่ย เหมียวถักตามเสื้ออีกตัวหนึ่งแต่มันมีแพทเทิร์นนะคะ แต่ว่าเหมียวไปคือแบบไปแกะตัวนั้นออกมาเลยนะคะ มันจะไม่ได้เป็นลายนี้นะ อันนี้เหมียวคิดของเหมียวขึ้นมาเองนะคะ เราก็เลยคิดว่าอยากจะให้มันมีลูกเล่นขึ้นมา ก็เลยลองทำดู สรุปว่าทำแล้วมันก็โอเค มันก็สวยนะคะ เหมียวก็เลยถักเป็นลายนี้ขึ้นมาเลย มันก็เลยเป็นแบบลายพัดเป็นชั้นๆ เป็น แบบซ้อนกันอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เหมียวจะนับขึ้นมานะคะ ทุกคน ของชั้นแรกตรงนี้นะคะ ของชายเสื้อเนาะ1 2 3 4เหมียวทำแต่ตรงแถวที่4เพราะว่ายังไง เพราะว่ามันจะได้เวลาปิดลงมาเนี่ยค่ะ มันจะได้พอดีกันกับลายตรงนี้ เพราะถ้าเหมียวทำชั้นที่6อ่ะ มันอาจจะห่างกันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ห่างกันอย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่สวยนะคะ เป็นเฉพาะชั้นนี้เฉยๆนะคะ ต่อไปชั้นที่2เหมียวก็จะนับ 1 2 3 4 5 6 เหมือนเดิมค่ะ 6 แล้วก็ทำชั้นที่2 ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ 6 แล้วก็เป็นชั้นที่3 แล้วก็ 6 เป็นชั้นที่4นะคะ แล้วก็มาชั้นที่5นะคะ ทีนี้เหมียวก็จะทำอีกชั้นหนึ่งก็คือเป็นชั้นที่6 ได้กี่ชั้น 1 2 3 4 5 5 แล้วก็จะทำอีกชั้นที่6นะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมียวยังไม่ได้ทำที่ชั้นที่6เลย ก็มาสาธิตกันทำช่วงแขนให้ดูก่อนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดู เป็นมุมสูงแบบนี้นะคะ จะดูง่ายกว่านะคะ เมื่อกี้อาจจะไม่เห็น ก็รายละเอียดเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งหมด อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 5 ชั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะถักอีกทีหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะถักชั้นที่6อีกทีหนึ่งอะนะคะ ก็จะมีชั้นที่6ขึ้นมาอีกแต่ยังไม่ได้ถักนะคะ อันนี้ก็จะทั้งหมด 1 2 3 4 5 แล้วก็ ข้างล่างนี้ก็คือเป็น2ลายที่เราถักก่อนหน้าโน้นแล้วนะคะ ทุกคน ตรงแขนเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้เหมียวก็ได้ทั้งหมด 1 2 3 นะคะ ฝั่งโน้นเหมียวก็จะถัก 1 2 3 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่ถักช่วงแขนเสร็จแล้วนะคะ ช่วงเสื้อก็จะถักประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่ำหลังสูงนะคะ ตามแพทเทิร์นเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เหมียวถักของเหมียวขึ้นมาเองนะคะ ให้เป็นชั้นๆแบบเนี้ยนะคะ ตามแพทเทิร์นเขาก็จะมีแค่ 2ลายตรงเนี้ยแล้วก็แขน2ลาย2ลายแค่นั้นก็คือจบนะคะแต่ว่าใครที่ชอบเป็นชั้นๆแบบนี้ก็ถักได้ถ้าใครที่ไม่ชอบชั้นแบบนี้นะคะก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถักค่ะไม่ต้องถักเลยแล้วก็ ถักแค่ที่เป็นลายพัด2ลายแขน2ลายฝั่งนี้2ลายแค่นั้นก็คือจบแล้วแต่เราชอบนะคะแต่ว่าเมย์รู้สึกว่าถักมาแล้วมันก็สวยดีเนาะหรือใครจะเล่นสีก็ได้นะคะอย่างเช่นสมมติว่าตัวเสื้ออาจจะสีขาวตรงระบายพัดเนี่ย ระบายเป็นชั้นๆอาจจะเป็นสีชมพูสีแดงให้มันแตกกับสีขาวอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถที่จะไปปรับตามที่เราชอบได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวมันจะไปถักต่อให้เสร็จแล้วก็จะถักอีกสักแถวนึงนะคะให้เป็น6ชั้นตรงนี้นะคะโอเคค่ะก็เสื้อตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วแต่เราชอบเนาะไปปรับในการใช้ของเราได้นะคะใครชอบแขนสั้นแขนยาวได้หมดนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ถักแขนยาวอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะเพราะว่าเราทำเป็นระบายแล้วทีนี้มันอาจจะแบบมีน้ำหนักหน่อยนึงเพราะว่าเหมียวก็ไปลองสวมลองใส่ดูก็รู้สึกว่ามีน้ำหนักนิดนึงเพราะฉะนั้นถักแขนสั้นก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะคะถ้าแขนยาวก็แล้วแต่เราชอบนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะใครที่สนใจไหมก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แปะไว้นะคะก็สามารถทักแชทไลน์มาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจจิรัชยาโครเชต์นะคะชื่อเดียวกันกับช่องนี้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ